สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องโปรดปรานมาค่ะมาทำบุญที่วัดโกกกากนะคะ จังหวัดสมุทรสาคร ทุกคนคะทุกคนเข้ามาทำบุญนะคะ เราจะต้องปิดผ้าปิดปากกันด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เนาะ น้องโปรดปรานทำอะไรคะ ปิดทองฝังลูกนิมิต
น้องโปรดปรานดีใจมากค่ะได้มาทำบุญ
อ๋อ น้องโปรดปรานดีใจมากค่ะที่ได้มาทำบุญ
ชัด พูดชัด
เดี๋ยวรอน้องโปรดปรานปิดทองลูกนิมิตเสร็จนะคะ เดี๋ยวให้น้องโปรดปรานพาไปดูรอบๆวัดโกกากเนาะ โอเค งั้น ให้น้องโปรดปรานพาไปทัวร์ วัดโกกากเลยเนาะ โปรดปราน อ่า น้องโปรดปรานไปเดินถ่าย เดินถ่ายให้ทุกคนดูไป เดินถ่ายรอบๆพี่แป้งจะติด เดินถ่ายให้ทั่วเลยนะ
ถ่ายคนบัง
ช่อฟ้าลูกน้องช่อฟ้าน้องโปรดบรรยายด้วยน้องโปรดได้มา ทำบุญยกช่อฟ้าด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
ทางช่อฟ้า โปรดบรรยายด้วย
คนเยอะมาก
ไปพี่แป้ง
ไอ้แป้งแม่สั่งให้มาดูนะ
ตรงโน้นด้วยลูก ถ่ายตรงโน้น อธิบายด้วย โปรดมาวัดไหนอะไรอธิบาย
วัดโกกดาก คนเยอะมาก
ถ่ายน้องโปรดด้วย
สลับกล้องไม่ได้
อธิบายด้วยลูก
นี่คือวัดโกกาก วัดปู วัด
ระยะยาวไหมฮะ
ของโปรดปรานจะพาไปตรงไหนต่อบอก
ไปตรงนู้นนะคะ
ใส่ใส่บทเอ้ใส่บาตรเหรียญ
ใส่บาตรเหรียญนะคะ
ถ่ายตรงนี้ด้วย อธิบายด้วยใส่อะไร
เอา
ก็ถ่ายอะไรคะ ถ่ายอะไรเอ่ย เดี๋ยว ตอนนี้เราก็จบกันแค่นี้ก่อนเนาะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะด้วย